ตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่ง ชอบเธอ ในวันเดียวกันนั้นเองแผนกดนตรีของ Thunder Entertainment ก็เปิดประชุมปลายเดือนเป็นการล่วงหน้า หลังจากที่เจ้าหน้าที่ในแผนกมาถึงห้องประชุม ต่างก็เหลือบเห็นฟ่านหลงเหอนั่งอยู่ที่มุมมุมหนึ่ง ในมือกำโทรศัพท์มือถือแน่น มีคนนึกอยากเข้าไปเอ่ยปลอบแต่กลับถูกเพื่อนร่วมงานดึงแขนเสื้อไว้ จึงทำได้เพียงเลือกที่จะปล่อยไปหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เสียงของรองเท้าส้นสูงกระทบกับพื้นดังมาจากด้านนอก หัวหน้าหลัวฉีมาถึงแล้ว เมื่อเธอเดินเข้ามาก็กวาดสายตาไปเห็นฟ่านหลงเหอที่มุมห้องเช่นเดียวกัน ส่วนลึกในดวงตาฉายแววขบขันพูดขึ้นเสียงดังว่า เปิดประชุมได้แล้วละเรื่องเพลงประกอบซีรีส์ฉันว่าถึงเวลาที่จะต้องไปยืนยันกับแผนกที่เกี่ยวข้องแล้ว หัวหน้าหลัว ฟ่านหลงเหอเงยหน้าขึ้นทันที หลัวฉีเลิกคิ้ว รองหัวหน้าฟ่านเชิญพูด ฟ่านหลงเหอเอ่ยด้วยเสียงแหบพร่า ทำไมถึงเปิดประชุมล่วงหน้าล่ะครับ นี่ยังไม่ถึงวันที่กำหนดเลย รองหัวหน้าฟ่านลืมเรื่องหนึ่งไปแล้วเหรอ หลัวฉีนั่งอยู่ตำแหน่งประธานสั่นขาเบาๆ ถ้ายังรอต่อไปต่อให้เซี่ยแนนของคุณส่งเพลงมา พวกเรายังจะมีเวลาอัดเพลงใหม่เหรอ ฟ่านหลงเหอกัดฟันกรอด เป็นอย่างที่หลัวฉีพูดจริงๆ ขืนยังรอต่อไปต่อให้เซี่ยแนนเขียนเพลงเสร็จ ทางบริษัทก็ไม่มีเวลาอัดเพลงแล้ว จะให้รอบทเพลงที่ยังยืนยันคุณภาพไม่ได้ และมาเปลี่ยนเวลาออกอากาศที่กำหนดมาเรียบร้อยแล้วไม่ได้หรอก ยิ่งไปกว่านั้นต่อให้ตอนนี้เขาจะส่งเพลงมาก็ยังต้องแก้เนื้อเพลงไม่ใช่หรือไง หลัวฉีพูดอย่างเฉียบขาด ฟ่านหลงเหอจ้องมองหลัวฉี เห็นได้ชัดว่าหลัวฉีมีหูมีตาอยู่ในนี้ ไม่เช่นนั้นเธอไม่มีทางล่วงรู้รายละเอียดมากถึงขนาดนี้หรอก รู้แม้กระทั่งเรื่องที่เซี่ยแนงไม่อยากให้คนอื่นเขียนเนื้อเพลง เขาเหมือนกับว่าจะแพ้แล้วจริงๆ การประชุมหลังจากนั้นฟ่านหลงเหอไม่รู้เลยว่าจะพูดอะไรอีก เขานั่งอยู่ที่มุมห้องรู้สึกประหนึ่งตนเป็นบุคลากรที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรอย่างนั้น จนกระทั่งการประชุมจบลงก็มีคนตบบ่าของเขาจนเขาได้สติกลับมา เลิกประชุมแล้วครับรองหัวหน้าฟ่าน ลูกน้องซึ่งปกติแล้วสนิทสนมกันเดินเข้ามาเตือน ฟ่านหลงเหอยิ้มขื่นพลางพยักหน้า นายเองก็ไม่ต้องเข้าใกล้ฉันมากไป ถ้าหัวหน้าหลัวเห็นเข้านายจะเดือดร้อน เรื่องนั้นช่างมันเถอะครับ ลูกน้องคนนี้แบมือยักไหล่ ผมไม่ได้มีความคิดอยากจะไต่เต้าอะไรอยู่แล้ว เป็นพนักงานตัวเล็กๆก็สบายใจดี ฟ่านหลงเหอรู้สึกซาบซึ้งใจอยู่บ้าง มีใครบ้างที่ไม่อยากเลื่อนตำแหน่ง ไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากความซื่อสัตย์ภักดีก็เท่านั้น ปกติแล้วลูกน้องที่มาห้อมล้อมเขามีมากมายก่ายกอง แต่ยามนี้เหลือเพียงคนเดียวที่ยังคงยืนหยัดอยู่ข้างเขา ทันใดนั้นเอง โทรศัพท์มือถือของฟ่านหลงเหอก็ดังขึ้น ฟ่านหลงเหอเหลือบมองโทรศัพท์มือถือ จู่ๆก็ลุกพรวดขึ้นมาสายตาฉายแววประกายว่าแต่ก็ยังรีบปรับอารมณ์ให้เยือกเย็น ตอนนี้ทางนั้นน่าจะแจ้งไปแล้วใช่ไหม ครับ ลูกน้องเอ่ยถามด้วยความสงสัย เพลงส่งมาแล้วเหรอครับ น่าเสียดายที่ไม่ทันแล้ว ถ้ารู้แต่แรกน่าจะถ่วงเวลาไว้อีกหน่อยนะครับ นั่นสิ ฟ่านหลงเหอกล่าวกลั้วหัวเราะ แต่ต่อให้ยื้อเวลาไว้ก็ใช่ว่าจะมีประโยชน์ แต่ยังโชคดีที่เป็นออเดอร์ราคาไม่เกินสามล้าน ถึงจะเป็นงานเร่งมีเวลาแค่เดือนเดียวก็เถอะเรามาลองฟังดูไหม ลูกน้องพยักหน้าหองงึกๆ ทั้งสองคนสวมหูฟังคนละข้างจากนั้นฟ่านหลงเหอก็กดปุ่มเล่นเพลง ทำนองเปียโนนุ่มนวลระคนความปวดร้าวดังขึ้น เข้ากับความรู้สึกของฟ่านหลงเหอในตอนนี้อย่างไม่อาจบรรยายได้ เพียงแต่เขารู้สึกว่าชีวิตตนขมขื่นกว่าอยู่สักหน่อย จากนั้นเสียงดนตรีสังเคราะห์ซึ่งถูกร้อยเรียงได้อย่างเป็นธรรมชาติ ผนวกกับเสียงขับร้องด้วยภาษาฉีดังขึ้นอย่างช่ำช้า สายลมโชยพัดบนถนนในวันฝนพรำเช็ดดวงตาช้ำไร้เหตุผลให้มองขึ้นไป ฉายซ้ำความทรงจำปวดร้าวใจเหน็บหนาวยามมองแสงไฟ ฟ่านหลงเหอค่อยๆเงยหน้าขึ้นลูกน้องของเขาก็เงยหน้าขึ้นพร้อมกันแววตาของทั้งสองคล้ายกับสื่อสารกันชั่วขณะ และในหูฟังแต่ละข้างของทั้งสองบทเพลงยังคงบรรเลงต่อไปความคิดมากมายก่อเกิดขึ้นในใจอีกครารอยยิ้มสดใสบนใบหน้าไม่เคยลบเลือนตอนนี้มีเพียงปรารถนาให้เธอรับรู้เสียงจากใจ แววตาของทั้งสองยังไม่ทันละจากกันหลังจากนั้นสิ่งที่พวกเขาเห็นเหมือนกันคือประกายวาบวามในแววตาของอีกฝ่ายทันใดนั้นม่านตาของต่างฝ่ายต่างหดวูบฉับพลัน ฉันชอบเธอชอบดวงตาคู่นั้นชอบเสียงหัวเราะนั้นขอเพียงฉันได้สัมผัสใบหน้าเธออีกครั้งจับมือท่องห้วงฝันดังวันวานฉันกับเธอฟ่านหลงเหอลุกพรวดขึ้นมาจนสายข้างหนึ่งของหูฟังหลุดและหล่นลงพื้นขณะที่เขากำลังจะเอ่ยปากพูดลูกน้องก็หยัดกายลุกขึ้นยืนแล้วเช่นกัน ผมรู้แล้วลูกน้องหยิบหูฟังออกแล้ววิ่งปรี่ออกไปจากห้องประชุมอย่างเร็วรี่ส่วนฟ่านหลงเหอก็พุ่งไปยังห้องทำงานของผู้บริหารระดับสูงสักคนหนึ่งซึ่งอยู่ในส่วนลึกออกไปของระเบียงทางเดินเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกด้วยความร้อนรน เข้ามาเสียงดุดันน่าเกรงขามดังออกมาจากด้านในฟ่านหลงเหอผลักประตูเข้าไปกระวีกระวาดหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาวางบนโต๊ะผู้จัดการครับนี่แหละครับเพลงประกอบที่เรื่องระยะห่างระหว่างเราตามมาหาอยู่ ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นเมื่อห้านาทีที่แล้วหลัวฉีเพิ่งมายืนยันเพลงประกอบกับผมเอง ไม่ใช่เพลงนั้นครับฟ่านหลงเหอเริ่มละล่ำละลักด้วยความประหม่าเพลงนี้เพลงนี้ไม่เหมือนกันครับนี่เป็นเพลงที่ผมซื้อแยกมารบกวนผู้จัดการฟังสักหน่อยได้ไหมครับ มากไปหรือเปล่าคุณนะผู้จัดการถลึงตาใส่ฟ่านหลงเหอน้ำเสียงขึงขังกว่าเดิมเล็กน้อยทว่าเมื่อเผชิญกับสายตามุ่งมั่นของฟ่านหลงเหอเขาก็ถอดหูฟังออกก่อนจะกดเล่นเพลงในโทรศัพท์มือถือตรงหน้าเพียงแต่สีหน้าแลดูเอือมระอาอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่เพลงเปิดผ่านลำโพงโทรศัพท์มือถือในห้องทำงานเสียงเพลงชอบเธอจึงเริ่มบรรเลงต่อไปและอยู่ในท่อนที่สองพอดิบพอดีหนำซ้ำยังเป็นท่อนซึ่งก่อนหน้านี้ฟ่านหลงเหอยังไม่ได้ฟังผ่านหูด้วย ฉันที่มีเหตุผลเคยเอาแต่ใจเพียงใดโทษว่าความรักมาพรากอิสระไปตอนนี้มีเพียงปรารถนาให้เธอรับรู้เสียงจากใจ ฉันชอบเธอชอบดวงตาคู่นั้นชอบเสียงหัวเราะนั้นขอเพียงฉันได้สัมผัสใบหน้าเธออีกครั้งจับมือท่องห้วงฝัน ดังวันวันฉันกับเธอฟ่านหลงเหอกำหมัดแน่นจากความรักเป็นความเหนื่อยล้าจากความโกรธเป็นความเสียใจ แม้ว่าผู้จัดการจะยังไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองแต่เขาก็มั่นใจว่าไม่มีเพลงประกอบเพลงไหนเหมาะสมกับเรื่องระยะห่างระหว่างเราไปมากกว่าเพลงนี้อีกแล้วครูลมหายใจหนักหน่วงหัวคิ้วขมวดมุ่นของผู้จัดการคลายออกร่างกายค่อยๆเอนพิงเก้าอี้หนัง ยามนี้เพลงกำลังเข้าสู่ท่อนไคลแม็กซ์ทุกค่ำคืนเดินไปเพียงลำพังไร้จุดหมายในความหนาวก่อนนี้ฉันดิ้นรนเพื่อตัวเองไม่เคยรู้ถึงความปวดร้าว ผู้จัดการครับเมื่อฟังจนถึงตอนนี้ฟ่านหลงเหอก็ทนไม่ได้อีกต่อไปจึงก้าวขึ้นหน้าไปหนึ่งก้าว ผู้จัดการไม่ได้หยุดเล่นเพลงนิ้วมือของเขาเคาะจังหวะเร่งเร็วกับโต๊ะไปตามท่วงทำนอง สองขาของเขาก็ขยับไปมาเป็นจังหวะดำดิ่งเข้าสู่บทเพลง จนกระทั่งบทเพลงจบลงเขาถึงได้สติกลับมาบรรยากาศเงียบงันไปชั่วขณะผ่านไปหลายนาทีผู้จัดการถึงมองฟ่านหลงเหออย่างอารมณ์ดีส่ายหน้าเบาๆก่อนจะตำหนิแกมสัพยอกว่าหลัวฉีเป็นหัวหน้าของคุณคุณก็ไม่เอาเพลงมาให้เร็วกว่านี้ล่ะดันเอาเพลงแบบนี้มาหลังจากที่ผมยืนยันกับคนเขาไปแล้วไม่คิดจะไว้หน้าหลัวฉีเลยหรือไง ฟ่านหลงเหอตอบอย่างกระวนกระวายคือผมผู้จัดการโบกมือยกหูโทรศัพท์บนโต๊ะโทรไปบอกสถานีโทรทัศน์หน่อยว่าเพลงประกอบเรื่องระยะห่างระหว่างเราจะเปลี่ยนไปใช้อีกเพลงยังต้องถามอีกเหรอว่าทำไมก็มีเพลงที่ดีกว่านะสิใช่แล้วดีกว่าเป็นหมื่นเท่าเลยละหลังจากวางสายผู้จัดการก็มองฟ่านหลงเหอผมไม่สนความแค้นระหว่างคุณกับหลัวฉีหรอกนะแต่ต้องอัดเพลงให้เสร็จภายในสามวันรับทราบครับชั่วขณะนั้นในดวงตาของฟ่านหลงเหอก็เป็นประกายสุกสกาวให้เห็นในที่สุดตอนที่หนึ่งร้อย ห้าสิบสี่จุดสอง เกทับ ฟ่านหลงเหอเดินออกจากห้องทำงานของผู้จัดการ ในห้องประชุมของแผนกดนตรีทุกคนกลับมานั่งประจำตำแหน่งอีกครั้ง เพียงแต่สีหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความสับสน เมื่อกี้เพิ่งจะประชุมไปไม่ใช่เหรอ ทำไมรองหัวหน้าเรียกประชุมอีกแล้วล่ะ หรือว่าจนถึงป่านนี้เขาก็ยังสู้ยิบตาอยู่ หลัวฉียังคงนั่งที่ตำแหน่งหัวหน้าดังเดิม ทว่าในใจของเธอรู้สึกหงุดหงิดงุ่นง่านอย่างบอกไม่ถูก จนทันทีที่ฟ่านหลงเหอกลับมาเธอก็เอาแต่จ้องอีกฝ่ายขอเมงพลางเอ่ยว่า คุณคิดจะทำอะไรยังอยากยื้อเวลาไปอีกสองสามวันหรือไงคะ เรื่องนั้นไม่จำเป็นหรอกครับ เมื่อฟ่านหลงเหอเห็นหลัวฉีอีกครั้ง ความรู้สึกก็เปลี่ยนไปแล้ว ใบหน้าของเขาผุดรอยยิ้มอบอุ่นแน่นอนว่ารอยยิ้มพิมพ์ใจนี้มีไว้สำหรับบรรดาพนักงานแผนกดนตรี เพลงของเซี่ยแนออกมาแล้วผมอยากให้ทุกคนช่วยกันตัดสินคุณภาพของเพลงนี้หน่อยครับ ผู้จัดการเห็นด้วยเพียงคนเดียวยังไม่เพียงพอ ฟ่านหลงเหออยากใช้เพลงนี้โน้มน้าวใจคนทั้งแผนกต่อหน้าหลัวฉี มีเพียงวิธีนี้เขาถึงจะกอบกู้สถานะของตนซึ่งหล่นหายไปก่อนหน้านี้กลับมาได้ เพลงส่งมาแล้ว ในใจของหลัวฉีเริ่มหวาดหวั่นขึ้นเรื่อยๆ เรื่องคุณภาพเพลงเอาไว้ก่อนพวกเราไม่จำเป็นต้องแปลงเนื้อเพลงเหรอคะ ต้องให้คุณภาพของเนื้อเพลงแต่ถึงมาตรฐานก่อนไหมถึงจะอัดเพลงได้ คุณคิดว่าเรามีเวลาพอหรือไง ฟ่านหลงเหอตอบ งั้นก็ได้ครับ เขากดโทรศัพท์ต่อหน้าทุกคนโทรหานักแต่งเนื้อเพลงทั้งสามซึ่งก่อนหน้านี้ไปเยือนถึงสตาร์ไลท์มิวสิกแต่ถูกเซี่ยแนปฏิเสธกลับมา ทางแผนกดนตรีมีประชุมสำคัญรบกวนอาจารย์ทั้งสามท่านมาที่นี่หน่อยนะครับ หลังจากสนทนาจบฟ่านหลงเหอก็วางสาย ในห้องประชุมเริ่มมีการถกเถียงเสียงดังอื้ออึง มีเพียงลูกน้องคนที่เพิ่งฟังเพลงชอบเธอพร้อมกับฟ่านหลงเหอเมื่อครู่ที่ใบหน้าประดับรอยยิ้มร่าราวกับกำลังรับชมการแสดง วันนี้เขาได้เป็นประจักษ์พยานของเรื่องที่เกิดขึ้น ในใจนอกจากความตื่นตะลึงแล้วยังมีความรู้สึกกระหยิ่มยิ้มย่องอย่างบอกไม่ถูก พวกเรามาแล้วครับหวงตาและนักแต่งเนื้อเพลงอีกสองคนรุดมาถึง หลัวทีรีบเข้าไปพูดคุยกับพวกเขาทันที ในห้องประชุมยังคงเสียงดังอึกกระทึก ระหว่างที่ทุกคนกำลังง่วนอยู่กับการถกเถียงกันนั่นเอง เสียงเพลงก็พลันดังเข้ามาในโสตประสาท สายลมโชยพัดบนถนนในวันฝนพรำเช็ดดวงตาช้ำไร้เหตุผลให้มองขึ้นไป ห้องประชุมเงียบกริบลงทันใด มีเพียงเสียงดนตรีสังเคราะห์ซึ่งยังคงบรรเลงต่อไป หัวใจของหลัวฉีเต้นระส่ำอย่างบอกไม่ถูก ในฐานะหัวหน้าแผนกดนตรีความสามารถในการเข้าถึงบทเพลงของเธอนั้นไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะเทียบเทียมได้ ฉะนั้นแล้วเธอย่อมฟังคุณภาพของผลงานเพลงประกอบเช่นนี้ออก ในตอนนั้นเอง ขณะที่พนักงานในแผนกดนตรีฟังเพลงไป สีหน้าก็ฉายแววประหลาดใจขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นสีหน้าของทุกคนก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นตกตะลึง เพราะทุกคนต่างก็รู้ว่าระยะเวลาในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้สั้นขนาดไหน เวลาแค่เดือนเดียวเองนะ นับจนถึงการประชุมในวันนี้ เวลายังไม่ครบหนึ่งเดือนเลยด้วยซ้ำไป และนักแต่งเนื้อเพลงรวมไปถึงหวงตาก็ได้รับรู้สถานการณ์โดยรวมเช่นเดียวกัน พวกเขารู้ว่าหลัวฉีกำลังจ้องจับผิดเนื้อเพลงของเซี่ยแนถึงอย่างไรก่อนหน้านี้ทุกคนก็คิดว่าเพลงภาษาฉีของเซี่ยแนนั้นเป็นปัญหาใหญ่ แต่เมื่อฟังไปเรื่อยๆ สีหน้าของนักแต่งเนื้อเพลงก็พลันเปลี่ยนไป พวกเขารู้พล็อตเรื่องของซีรีส์นั่นเป็นการเตรียมตัวที่จำเป็นก่อนจะเขียนเนื้อเพลง แต่ตอนนี้ได้ฟังบทเพลงซึ่งดังก้องในโสตประสาท พวกเขาก็พบว่าการเตรียมตัวเหล่านี้คล้ายกับว่าไม่จำเป็นอีกต่อไป เพราะเนื้อหาในเนื้อเพลงของเพลงนี้สอดคล้องกับพล็อตเรื่องของซีรีส์พอดิบพอดี ถึงขั้นที่ต่อให้ไม่อ่านบทสรุปเนื้อเรื่องของซีรีส์ก็ยังพอเข้าใจว่าเพลงนี้ร้องเกี่ยวกับอะไร ความคิดมากมายก่อเกิดขึ้นในใจอีกครารอยยิ้มสดใสบนใบหน้าไม่เคยลบเลือน ฉันที่มีเหตุผลเคยเอาแต่ใจเพียงใด โทษว่าความรักมาพรากอิสระไป ฉันดิ้นรนเพื่อตัวเอง ไม่เคยรู้ถึงความปวดร้าว ตอนนี้มีเพียงปรารถนาให้เธอรับรู้เสียงจากใจ จากความทรงจำอันชอกช้ำทุกระทม จนถึงวินาทีที่กลับมาพานพบ ยามที่ตระหนักได้ก็สายเกินไปความรักซึ่งถูกเก็บซ่อนไว้ในใจมาหลายปีก็พรั่งพรูออกมาจนหมด นี่เป็นบทเพลงที่เขียนของมาจากมุมมองความรู้สึกของพระเอกสินะ เซี่ยเนยไม่รู้ภาษาฉีนี่นา ฟังจากภาษาฉีที่เขาพูดเรียกได้ว่ากระท่อนกระแท่นแต่เมื่อได้เห็นเนื้อเพลงที่เขาเขียน นับได้ว่าภาษาฉีของเขาดีกว่าคนท้องถิ่นซะอีก อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ เมื่อบทเพลงจบลงทั้งห้องประชุมก็เงียบกริบจนแทบได้ยินเสียงเข็มหล่น ผ่านไปเนิ่นนานหวงตาก็กล่าวด้วยรอยยิ้มขื่นเพลงนี้ดีมากอยู่แล้วครับ นักแต่งเนื้อเพลงฝั่งขวาของหวงตาเอ่ยว่าไม่ได้หมายความว่าเนื้อเพลงนี้เขียนได้ยอดเยี่ยม แต่หมายความว่าเนื้อเพลงนี้สอดคล้องกับธีมเรื่องของซีรีส์มากเซี่ยแนดูตั้งใจจริงๆนะครับ เห็นด้วยครับ นักแต่งเนื้อเพลงคนที่สามก็เอ่ยขึ้นเช่นกัน แม้ว่าเขาจะสนิทสนมกับหลัวฉีก็ตามแต่ นี่ไม่ใช่เนื้อเพลงภาษาฉีที่ดีที่สุด แต่เป็นเนื้อเพลงที่เหมาะสมกับซีรีส์เรื่องนี้ที่สุด ทั้งสามคนถ้าไม่ส่ายหน้าก็ถอนหายใจก่อนจะเดินออกไปจากห้องประชุม สีหน้าของหลัวฉีดำทะมึนราวกับก้นหม้อ เธอถึงกับถูกคู่แข่งพลิกกระดานเชียวหรือ และหลังจากที่นักประพันธ์เนื้อเพลงเดินออกไป ในที่สุดทุกคนก็พรูลมหายใจออกมา ทุกคนแทบมีสีหน้าตื่นตะลึงระคนชื่นชมเหมือนเหมือนกัน เขียนได้ดีมากจริงๆ ถ้าไม่ได้ติดตามฉันคงไม่อยากเชื่อว่านี่เป็นชิ้นงานที่เซี่ยนายเขียนออกมาได้ภายในหนึ่งเดือน สมแล้วที่เป็นคนทำเพลงปลายักษ์ เนื้อเพลงไม่มีปัญหาเลย นึกภาพไม่ออกเลยว่าเพลงนี้เป็นงานด่วน ลำพังแค่คุณภาพอย่างเดียวเพลงชอบเธอก็เหนือกว่าเพลงประกอบที่กำหนดเอาไว้ก่อนหน้านี้อีก ผมว่าเกทับได้เลย อันแรกเป็นผลงานที่ตรงตามมาตรฐาน อันหลังเป็นงานคลาสสิกไพเราะรื่นหู แต่ตอนนี้ช้าไปหน่อยหรือเปล่าพวกเรายังเปลี่ยนเพลงทันเหรอคะ มีคนมองไปยังฟ้านหลงเหอ ฟ้านหลงเหอเหลือบมองหลัวฉีก่อนจะยิ้มเอ่ย ผู้จัดการก็ประเมินเพลงนี้เหมือนกับพวกคุณครับ ดังนั้นเราเปลี่ยนได้ครับ แต่ต้องเร่งการอัดเพลงโชคดีที่อาจารย์เซี่ยแนงทำเพลงไว้สมบูรณ์มาก ทั้งส่วนเรียบเรียงเพลงก็ทำเรียบร้อยแล้ว เพลงนี้ครบถ้วนสมบูรณ์อย่างเหนือความคาดหมาย ทั้งทำนองและเนื้อเพลงรวมไปถึงการเรียบเรียงก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้ฟ้านหลงเหอรู้สึกเพียงว่าเงินสามล้านที่เขาจ่ายไปนี้โคตรจะคุ้มค่าเลย ฟู่ ผู้คนผ่อนลมหายใจเผยรอยยิ้มโล่งใจแต่เมื่อมองไปทางหลัวฉีรอยยิ้มก็พลันชะงักค้างไปทันที หลัวฉีลุกขึ้นยืน ทำได้ไม่เลว รอยยิ้มผุดพรายบนใบหน้าของเธอมองไปยังฟ้านหลงเหอ ยินดีด้วยถ้าได้ฟังเพลงนี้ก่อนฉันเองก็จะเลือกเพลงนี้เหมือนกัน ฟ้านหลงเหอพูด ขอบคุณครับ หลัวฉีพยักหน้าก่อนจะหันหลังเดินออกไป ไม่ว่าอย่างไรเธอก็ยังคงรักษามาดของหัวหน้างาน เพียงแต่ทุกคนล้วนจินตนาการได้ว่าจิตใจของหลัวฉีในตอนนี้บอบช้ำแค่ไหน ฟ้านหลงเหอไม่ได้ท้าชนกับอีกฝ่ายต่อ หลังจากที่เขาประกาศจบการประชุม ก็ติดต่อไปยัง Starlight Music ทันที เพื่อแจ้งเรื่องการอัดเพลง เขาไม่ได้ลืมเรื่องที่ตนรับปากอีกฝ่ายไว้ ว่าเซี่ยเนยจะเป็นผู้รับผิดชอบการอัดเพลง ถ้าหากคิดจะร่วมงานกันต่อก็ต้องทำตามที่สัญญาไว้ให้ได้ ตัวแทนหลินคะ หลังจากที่กู้ตงได้รับข่าวจาก Thunder Entertainment ก็รีบไปเคาะประตูห้องทำงานของหลินเยวียนทันที เธอรู้สึกตื่นเต้นจนเก็บซ่อนไว้ไม่อยู่ ทำสำเร็จแล้วค่ะ Thunder Music เลือกใช้เพลงของเราแล้ว ครับ หลินเยวียนคล้ายกับจะไม่แปลกใจที่กู้ตงมาหาตน และไม่แปลกใจยิ่งกว่าที่ Thunder Entertainment ถูกใจเพลงของตน เขาหยัดกายลุกขึ้นเดินออกไปข้างนอก เดินไปพลางพูดกับกู้ตงซึ่งเดินตามมา ไปส่งผมที่ Thunder Entertainment หน่อยได้ไหมครับ หลินเยวียนรู้ว่าเวลากระชั้นมาก ใช่ว่าเขาจะไม่ใส่ใจเรื่องนี้ ความจริงแล้วเมื่อหลายวันก่อนหลินเยวียนได้สืบค้นข้อมูลของ Thunder Entertainment เรียบร้อยแล้ว เดิมทีคิดว่าถ้าเขาใช้วิธีการกรองคนอย่างง่าย ก็อาจหาเสียงที่เหมาะสมกับเพลงไม่ได้ จำเป็นต้องใช้ข้อมูลและรายละเอียดของนักร้องจากทาง Thunder Entertainment ปรากฏว่าในการคัดสรรครั้งแรกเขาก็หาผู้ขับร้องที่เหมาะสมกับเพลงนี้ได้แล้ว ตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ท่านพ่อผู้รับงาน ฟ่านเหอหลงรออยู่ด้านล่าง ทันใดนั้นรถยนต์ก็จอดอยู่ด้านหน้าบริษัท มีคนลงมาจากรถสองคน ด้านซ้ายคือกู้ตงซึ่งฟ่านเหอหลงรู้จัก ด้านขวาเป็นเด็กหนุ่มรูปร่างสูงโปร่ง หน้าตาโดดเด่นแต่ท่าทางเย็นชาอยู่สักหน่อย จะเรียกว่าเป็นเด็กชายก็จะเยาว์วัยเกินไปหน่อย จะบอกว่าเป็นชายหนุ่มก็จะอาวุโสเกินไปหน่อย แต่สิ่งที่มั่นใจก็คือนี่เป็นเด็กหนุ่มที่มองครั้งแรกแล้ววอดมองอีกครั้งไม่ได้ กู้ตงแปลกใจอยู่สักหน่อยที่ฟ่านเหอหลงมาต้อนรับด้วยตนเอง รีบเอ่ยแนะนำว่านี่คืออาจารย์เซี่ยเนยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เซี่ยเนย ฟ่านหลงเหอยังไม่ทันได้ก้าวขึ้นมาข้างหน้า ด้านข้างก็มีเงาสายหนึ่งเดินผ่านข้างกายไป ออกตัวทักทายเซี่ยเนยทันที หลัวถี ฟ่านหลงเหอถลึงตาโต หลัวถีสีหน้ายิ้มแย้มยื่นมือออกมาด้วยท่าทีกระตือรือร้น ฉันเป็นหัวหน้าแผนกดนตรีของ Thunder Entertainment ยินดีต้อนรับสู่บริษัทของเราค่ะ หลินเยวียนจับมือกับอีกฝ่าย ฟ่านหลงเหอได้สติกลับมาในใจนึกเครียดแค้นหลัวถีรีบปรีเข้าไป อาจารย์เซี่ยเนยสวัสดีครับผมคือฟ่านหลงเหอหัวหน้าแผนกประพันธ์เพลงคนที่ขอเพลงจากคุณในครั้งนี้ รองหัวหน้าฟ่าน หลัวทีเอ่ยขึ้นมาราวกับจงใจ ฟ่านหลงเหอกัดฟันกรอดไม่ได้สนใจเธอผู้หญิงคนนี้มาไม้นี้ทำอย่างกับว่าเธอเป็นคนขอเพลงจากอาจารย์เซี่ยเนยอย่างนั้นแหละ ในขณะเดียวกันนั้นเอง ฟ่านหลงเหอก็รู้สึกนับถืออยู่ในใจไม่ได้ เห็นชัดๆว่าตนใช้เซี่ยเนยมาเอาชนะเธอ แต่ในตอนนี้เธอกลับปฏิบัติต่อเซี่ยเนยเป็นอย่างดีโดยปราศจากท่าทีเคืองโกรธ ถึงขั้นที่เกินหน้าเกินตาตนด้วยซ้ำ สวัสดีครับ หลินเยวียนจับมือกับฟ่านเหอหลงอีกครั้ง อัดเพลงได้ไหมครับ ได้ครับได้ครับ ฟ่านหลงเหอและหลัวฉีนำทางไป ระหว่างที่เดินไปทั้งสองคนก็สบตากันสายตาเชื่อเฉือนกันดูเดือด หัวหน้าหลัวฉีไปทำงานเถอะครับถึงยังไงอาจารย์เซี่ยเนยก็เป็นคนที่ผมเชิญมา ไม่เป็นไรรองหัวหน้าฟ่านมีงานอะไรก็ไปทำได้เลย หลัวทีเอ่ยอย่างสมเหตุสมผล ถึงยังไงอาจารย์เซี่ยเนยก็มาด้วยตัวเอง ฉันในฐานะผู้รับผิดชอบอันดับหนึ่งของแผนกดนตรีจะไม่มาดูแลได้ยังไง ทำแบบนั้นจะไม่เสียมารยาทไปเหรอคะ ทั้งสองคนไม่มีใครยอมใคร สุดท้ายแล้วก็พาหลินเยวียนและกู้ตงมาถึงห้องอัดเสียงของบริษัท ระหว่างทางพนักงานไม่น้อยพบเห็นภาพเหตุการณ์นี้ สีหน้าก็ล้วนฉายแววตื่นตะลึง กู้ตงเดินตามอยู่ด้านหลังด้วยสีหน้าสับสน แน่นอนว่าเธอไม่รู้สถานการณ์ของ Thunder Entertainment แต่เธอก็มองออกว่าฟ่านหลงเหอกับหลัวฉีกำลังแย่งกันต้อนรับขับสู้ตัวแทนหลิน เป็นบริษัทใหญ่ไม่ใช่หรือไงทำไมถึงรู้สึกว่าท่าทีที่สองคนนี้มีต่อตัวแทนหลินไม่ได้ต่างอะไรกับบริษัทย่อยอย่างเราเลยล่ะ นี่คือท่านพ่อผู้ว่าจ้างรายใหญ่ของฉีโจวเหรอ สรุปแล้วใครเป็นท่านพ่อกันแน่เนี่ยหลังจากถึงห้องอัดเสียงแล้วฟ่านหลงเหอเอ่ยอย่างยิ้มแย้มอาจารย์เซี่ยเนมีนักร้องที่เลือกไว้หรือยังครับหลัวทีเสริมว่าถ้าไม่มีแล้วก็ฉันจะส่งข้อมูลของนักร้องทั้งหมดในบริษัทไปให้คุณลองดูนะคะหลินเยวียนถามฐานไข่เป็นนักร้องบริษัทพวกคุณใช่ไหมครับหลัวทีกับฟ่านหลงเหอชะงักงันไปพร้อมกันกู้ตงเองก็มองหลินเยวียนด้วยความตกใจ ฐานไข่เป็นพระเอกเรื่องระยะห่างระหว่างเราไม่มีใครคาดคิดว่านักร้องที่เซี่ยเนเลือกจะเป็นเขาคนนี้ ฟ่านหลงเหอเอ่ยราวกับกำลังขบคิดฐานไข่เป็นศิลปินในบริษัทเราก็จริงแต่ตอนนี้ไม่ใช่นักร้องครับเป็นนักแสดงแต่ผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้เขาเดบิวต์ในฐานะนักร้องมาก่อนเพียงแต่เติบโตไม่ดีอย่างที่คาดเลยมาเป็นนักแสดงปรากฏว่าความจริงก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการแสดงเหมาะสมกับเขาตัวเลือกนี้เหมือนจะไม่เลวเลยนะคะหลัวทีก็กระซิบว่าเนื้อเพลงชอบเทเอามาจากมุมมองของพระเอกถ้าให้พระเอกร้องก็จะยิ่งทำให้คนฟังเข้าถึงได้มากกว่าเดิมงั้นก็เลือกเขาแล้วกันครับก่อนหน้านี้ตอนที่หลินเยวียนค้นข้อมูลก็ได้ฟังเพลงของฐานข่ายแม้ว่าเพลงจะธรรมดาแต่หลินเยวียนคิดว่าเนื้อเสียงของฐานข่ายเหมาะสมมาก แต่ไม่รู้ว่าฐานข่ายมีเวลาหรือเปล่าหลัวทีกล่าวด้วยความลังเล ฟ่านหลงเหอพูดเดี๋ยวผมลองติดต่อดูก่อนเขากดโทรศัพท์สองนาทีให้หลังฟ่านหลงเหอพยักหน้าพูดว่าทางนั้นไม่มีปัญหา ผ่านไปสักพักฐานข่ายก็มาถึงกู้ตงคล้ายว่าจะเป็นแฟนคลับของฐานข่ายสีหน้าจึงแลดูตื่นเต้นขึ้นมาเล็กน้อย ฐานข่ายเดินเข้าไปหาหลินเยวียนสวัสดีครับผมคือฐานข่ายนะครับเซี่ยเนยครับหลินเยวียนพยักหน้าลองทำความคุ้นเคยกับเพลงก่อนครับฐานไข่เอ่ยอย่างยิ้มแย้มก่อนหน้านี้หัวหน้าฟ้านส่ง demo มาให้ผมแล้วระหว่างทางผมฟังจนคุ้นเคยแล้วครับเมื่อก่อนฐานไข่เป็นนักร้องเพียงแต่ภายหลังมาเป็นนักแสดงยังไม่ได้ทิ้งความสามารถในสายอาชีพไประหว่างทางเขาเปิดเพลง demo ซึ่งแทบจะสมบูรณ์แบบฟังวนไปหลายรอบในตอนนี้เขาสามารถร้องเพลงออกมาได้โดยไม่ดูเนื้อเพลง งั้นเรามาอัดเพลงกันครับหลินเยวียนไม่พูดพร่ำทำเพลงเดินตรงเข้าไปในสตูดิโอ ฐานไข่หัวเราะเดินเข้าไปในห้องอัดเสียงของตน เดิมทีวันนี้เขามีอีเวนต์แต่เมื่อได้ยินว่าจะอัดเพลงประกอบซีรีส์ใหม่และตนเองจะได้เป็นคนร้องแล้วเขาก็เปิดเพลง demo ฟังทันที หลังจากฟังเพลงจบฐานข่ายก็ยกเลิกอีเวนต์ของวันนี้ในทันที เพราะเมื่อเทียบกับการแสดงแล้วฐานข่ายชื่นชอบการร้องเพลงมากกว่าโดยเฉพาะหลังจากฟังเพลงอย่างเพลงชอบเธอเขาก็ยิ่งแน่วแน่ในการร้องเพลงขึ้นไปอีก เข้าไปในห้องอัดเสียงหลังจากอัดเพลงไปราวครึ่งชั่วโมงผลการอัดเพลงของฐานข่ายนั้นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ฟ่านหลงเหอตกใจอยู่บ้างเขานึกไม่ถึงว่าฐานข่ายจะร้องเพลงได้ดีถึงขนาดนี้ หลัวทีตื่นตะลึงเสียยิ่งกว่าหลังจากนั้นก็ยิ่งประหลาดใจกับสายตาอันเฉียบแหลมของหลินเยวียน ในบริษัทมีนักร้องตั้งมากมายเขาดันมาเลือกฐานข่ายที่ไม่ได้เป็นนักร้องแล้ว และจากผลการอัดเสียงฐานข่ายได้พิสูจน์ว่าเขาเหมาะกับการร้องเพลงเนื้อเสียงนุ่มลึกอย่างผู้ใหญ่ไม่ได้ใส่เทคนิคมากมายแต่กลับไม่ได้เป็นการขับร้องที่ไร้ชั้นเชิงประกอบกับความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ของนักแสดง ทำให้กระบวนการการอัดเพลงเรียกได้ว่าราบรื่นมากผ่านไปหลายชั่วโมงใกล้ถึงเวลาเลิกงานการอัดเพลงชอบเธอก็สำเร็จอย่างเป็นทางการราบรื่นเกินความคาดหมายของทุกคน งั้นก็ตามนี้นะครับหลังจากหลินเยวียนอัดเพลงเสร็จและพึงพอใจกับผลงานเป็นที่เรียบร้อยก็หันหลังเดินออกไป หลัวฉีและฟ้านหลงเหอย่อมปรีไปแย่งกันส่งหลินเยวียน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจก็คือฐานไข่เองก็ไปส่งเซี่ยนายด้วยเช่นกัน ขอให้ซีรีส์เรื่องใหม่ของคุณประสบความสำเร็จนะคะ แล้วฉันขอลายเซ็นคุณได้ไหมคะ กู้ตงลงมาชั้นล่างลังเลอยู่ครู่หนึ่งท้ายที่สุดแล้วก็ไม่อาจเก็บซ่อนความเป็นแฟนคลับของตนได้อีกต่อไป ฐานไข่ก็ช่างว่าง่ายจรดปากกาแจกลายเซ็นให้กู้ตงทันที กู้ตงออกไปอย่างปลื้มอกปลื้มใจ หลินเยวียนพูดกลับบ้านเลยนะครับ ถึงเวลาเลิกงานของบริษัทแล้ว ได้ค่ะตัวแทนหลิน กู้ตงรู้สึกเต็มตื้นไม่เพียงเพราะวันนี้ได้เจอนักแสดงที่ชื่นชอบ แต่เป็นเพราะท่าทีที่ Thunder Entertainment มีต่อหลินเยวียนเช่นกัน หลินเยวียนในวันนี้ได้พลิกทัศนคติที่กู้ตงมีต่อผู้ว่าจ้างไปอย่างสิ้นเชิง ในความทรงจำของกู้ตงแต่ไหนแต่ไรมาผู้ว่าจ้างในฉีโจวล้วนแต่เย่อหยิ่งจองหอง และมักจะชี้มือชี้ไม้สั่งผู้รับงานกันทั้งนั้น แต่วันนี้ตัวแทนหลินเป็นเหมือนกับผู้ว่าจ้างเสียมากกว่าผู้รับงาน เขาแทบจะเข้ามาออกคำสั่งใน Thunder Entertainment มีข้อเรียกร้องต่างๆนานาระหว่างอัดเสียงก็มีสิทธิ์มีเสียงในการออกความเห็นมากที่สุด ส่วน Thunder Entertainment กลับกลายเป็นคนที่ถูกสั่งการไปโดยปริยาย ที่แท้ผู้รับงานก็เป็นท่านพ่อได้เหมือนกัน